สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ สดๆกลางทุ่งไร่ทุ่งนาคางน้อง คางอีสานเขียวครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมา ตามต่อนะครับพี่น้องครับ เลขเด็ดตะเคียนอุไรทอง ครับอาจารย์ลำครับพี่น้องครับ อาจารย์ลำจะมาขอเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ ว่าจะแม่นสักขนาดใดในตัวใดติดตามไปในกันครับพี่น้องครับ
เพิ่นยิ้มให้ซื่อๆบ่ยาย
ว่ายิ้มยิ้มบ่ยิ้มซื่อๆแล้วเนาะ
โอ้
บ่เคยหูจักกัน
เอ้าเคยฮู้จัก
เคยหูจักกันมาก่อนครับ
เอาเจ้าเคยมานี่อยู่บ่
บ่
ทางทีบ่เคยมาครับพี่น้อง
บ่เคยมาคือว่าฮู้จักกัน
คนขี้ลูกยาวๆเลยพี่น้องนี่
ฮู้มัด
แล้วเราสิอยู่จุดใด
แล้วเราอยู่นี่บ่นี่
อยู่นี่สององค์
อยู่นี่สอง
โอ้
อยู่สอง แล้วบ่ได้อยู่ผู้เดียวแล้ว
อ๋อเราอยู่สอง เป็นแม่ลูกหรือว่าจังไหนครับ
บ่แม่นแม่ลูกก็เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน
ไปนั่งอยู่หันข่อยขนลุกพูดเลยเห็นว่า
โอ้สองคนคนลุกเลย
แม่นขนลุก
คนลุก
ว่า
คนใส่สูทสีหยังเหรอ
หืม
ใส่สูทสีหยัง
มันผู้หนึงมันใส่สูทสีเหลืองเด้อ
ครับ
แต่ผู้หนึงใส่สูทสีชมพู
โอ้
หูฮอตสุดอีก
จังได จังไดก็ให้บันดลบันดาลให้เขาสามตัวตรงๆเด้อ
ครับท่านผู้ชม
โอ้ยเรา
คิงลุกเลยพี่น้องคิงลุกเลย
ลุกแห้ง
เขาใจสวยนี่นะวะ
เขาเนี่ย
ตองมาตองแล้ว
ทักกันซื่อๆเขาทักกันซื่อ
อ๋อทักกัน
ว่า
ๆเขาทักกันซื่อๆเพราะว่าเราไปเห็นกันโดน
เห็นกันโดน
แม่น
โอ้
ประมาณ30 ปีอยู่เนาะ
โอ้ ครับ
ประมาณ30 ปี
เพิ่นบ่เห็นกันโดน
แม่น เห็นกันกับทักกันนี่สิละ
อืม
ขนาดไปเอาอยู่พุ่นเนาะเขา
ผู้หญิงทั้งสองเลยบ่ยาย
ผู้หนึ่งซื้อซอยสุวรรณเด้อ
อ๋อซอยสุวรรณ
หืม
ผู้หนึ่งซื้อสร้อยสุวรรณอีกคนหนึ่งเนี่ย
สุวรรณบ่
แมนมันมีอยู่สององค์
โอ้มีอยู่สอง
คนหนึ่งซื้ออุไรทอง
อยู่สองคน
สร้อยสุวรรณกับอุไรทอง
โอ้สร้อยสุวรรณกับอุไรทองมื้อนั้นอุไรทองที่ให้ตัวเลขเนาะ
อุไรทองให้ปาทิพย์
แมนอุไรทองให้ปาที
สอยสุวรรณกับอุไรทองอยู่นำกัน
ท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว
นี่บ่แน่สิได้หอดลาวหอดไทย
แมน
โอ้สิได้ต่างประเทศพร้อมเนาะ
ขออย่างไรครับ ขอพูดอะไร
อ่ะพี่น้องติดตามพี่น้องครับติดตาม
ตามไว้ติดตามไว้ครับผมติดตามไว้เด้อ
ยกยีใจเนาะ
อะไรนี่
นี่มานั่งซอยเพิ่นเลย
ประกบตลอดนะครับ เพราะว่า บ่มีไปหู พวกผมนี่เห็นเทื่อแรกเด้ ที่อาจารย์ลำเพิ่นมาขอกับเจ้าแม่ตะเคียน
อืม
ปกติท่านสิบ่ค่อยขอบ่
ส่วนมากสิไปขอยัง
โอ้
ขอตะเคียนนี่เทื่อแรก
โอ้ขอต้นตะเคียนเทื่อแรกวะนี่
แม่น
ว้ายโอ้แสดงว่าหมอดวงดีแฮงเนาะ
ดวงดีแฮะเนาะ
ครับผม
ที่ได้เห็น
คือสิบ่ล่ำดอกเนาะ
คือว่าหมอโชคดีเลยเนี่ย
คือสิบ่อยากล่ำดอกวะบ่อยากฟ้อนดอกวะ
ยาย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 สวย ลดเสียงของไอ้ท่านโมนะ บอดี้บอ
โอ้วันนี้ลมแรง
ลมแรงมากวันนี้
กลางทุ่งนานี่ลมแรง
อยากให้ท่านผู้ชมได้แม่นๆนั่นแหละครับพยายามนะครับหมองใดที่ว่า เด็ดๆหมองใดที่ว่า เฮียนเฮียนเนาะ
ครับ
เฮาก็
ไปให้สุหมองเนาะ
สิเดินทางไป
ครับผม
นะครับเพื่อให้ FC ได้อยู่ได้กิน
ครับ
มีโชคมีลาภเนาะ
มีโชคมีลาภด้วยกัน
ลาภบ่ยากดอกตลาด
ยายสวยแนมเห็นหยังข้างหลังอ่ะ
แต่ใช่
นั่งอยู่จังซี่ก็ยังเห็นเลขอยู่เนาะ
เห็นแล้วนะ
ยายสวยเห็นเลขแล้วพี่น้อง
ยายสวยเห็นเลข
โอ้ จ๋าๆเลยเราอะ
จะเลย อย่าปากเด้อ
อย่าเพิ่งปากเด้อยายสวยเด้อ ทำพิธีแล้วก่อน
ลมแรงครับพี่น้อง FC ครับ
เจ้าจะอยู่ข้างๆอาจารย์แน่นะ
ยายสวยบอกว่าเห็นตัวเลขแล้วพี่น้อง
ไอ้ผู้หนึงมันนั่งอยู่ข้างแล้วนะ
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
เอาละ
มีแต่ผู้เบิ่งกล่อง
ไอ้ยายสวยนั่นแหละมันนะ
ยายนั่นแหละมานั่ง
ไปนั่งอยู่นี่ก็ได้
ท่านบ่เหรอ
เอาอีกแล้ว เอาบ่ได้พาลูกทีมมานำเลย
โอ้ยลืมบอกให้พระอาจารย์ชื่นมานะ
เออข่อยก็ลืมเรา อาจารย์ชื่นจะได้มาด้วยกัน
นะแดงสีแดงค่อย
มื้อแลงว่างบ่ เพชรว่างปะ
บ่ว่าง
บ่
เพชรบ่เคยว่าง
อาจารย์กำลังเริ่มทำพิธีครับพี่น้องครับ
เริ่มทำพิธีแล้วครับท่านผู้ชม
แชร์จ้าแชร์
บรรยากาศค่ำๆพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากเลย เงียบสงบ
แอดไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครั้งแรก
อาจารย์ลำลงเอาในต้นตะเคียนเป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับ
ที่เห็นอาจารย์
ถือว่าเป็นครั้งแรก
เป็นการขอครั้งแรกเลย ปกติอาจารย์ลำจะบ่เอาใน
ที่มาขอ
จะบ่มาขอในต้นตะเคียนครับพี่น้องครับ
ดันยอดไลค์ให้แอดถึงสัก100นำแน่เด้อ คนสุรินทร์นี่คือมาปากบ่บอกเลยว่า
เมื่อยแบกเขา
ตอนนี้ท่านกำลังสื่อกับเจ้าแม่ตะเคียนเนาะครับท่านผู้ชม
ลมแรงเนาะ
กำลังพอดีเลยครับบ่ต้องเปิดพัดลมนอน
แต่ว่าลมแห้งธูปเทียนบ่ดับดอกล่ะ
ขอ ครับ
ใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครั้งแรก
ลมแห้งแต่ว่าเทียนบ่ดับอ่ะ
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยสายเทียนลงงามจังเลยเห็นบ่ เทียนหยดลงเป็นสายงามเลยบ่ล่ะ
อืม
โอ้
เป็นเหมือนแท่งเลยเนาะ
เออเป็นแท่งเลย สายเทียนไหม โอ้โห นี่คือแล้วสายเทียน
ภาพเสียงชัดบ่น้อมืดบ่น้อค่ะ พิมพ์บอกให้เด้อค่ะ
ช่องครับพี่น้องบอกกันได้นะครับผม
ทางช่องเพชร
โอ้คือตัวหน่อยนะ
โอ้เสียงปลาบ่อน เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ FC จากกรุงเทพหนีวันเล่นกันมา
คุณแหม่มครับผม
นะครับ
อ่านถือเกือบบ่อ่านไปสั่นละ
บุรีโอ้มี FC จากเพชรบุรีเข้ามา
เผื่อมันถือ อ่านภาษาอังกฤษซ้ำเดาตัวเลข
ขอนแก่นด้วยจ้า อุดรจ้า ลงไม่นานนะ
เจ้าแม่ตะเคียนผ่านน้ำตัวนี้นะ
ช่วงลงไม่นานนะครับแชร์กันไปเด้อ
เสือได้บอกกับเจ้าแม่ตะเคียนนี้
ค่ำๆมืดๆ โอ้ลมแห้ง ลมแรงมากเลย ก็จะทำพิธีปุ๊บลมมากเลยอ่ะ สาธุเด้อ
โอ้หนาว เย็นครับ
ต้องบ่หนาวบ่อาบน้ำไหมแล้วครับ
อืม
อากาศหนาวเย็น ลมเริ่มมาแล้ว ป่า เสียงกบเขียดฮ้องเนาะ
เสียงชัดบ่เนาะ
งางงางกบเยอะเขียดเยอะนะ ร้องเต็มทุ่งนาเลยร้องเต็มป่าเลย
เป็นไงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม
ห่วย
ได้แล้วอาจารย์ได้แล้วปากกากระดาษปากกาเลย
ได้แล้วครับ
อาจารย์จะเขียนให้
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยครับอาจารย์
บอกผมก็ถามตะเลข
ถามแต่เลขเพิ่นบ่อาจารย์
ครับคนมาสองคนครับ
โอ้โอ้เพิ่นมีสององค์
มาสองคนว่าแม่นบ่
บอกให้ปังๆนะ
อืมสองรวมสองพลัง
ครับ
สอง
มันหลายงวดแล้วมัน
คนร่วมพลังหากันเลยบ่
ฮะ
ครับ
เพิ่นร่วมพลังให้ มีโอ้
959
595
4 5
45
45
เพิ่นให้ซ้ำนี่บ่ครับอาจารย์
ครับซ้ำนี่นะครับ
อาจารย์ เลขเล่า ใส่ตัวนี้ได้บ่ครับ
ได้ครับได้ ทั้งเหลืองเล่าทั้งเหลืองใหญ่นะครับ
เอาไปเพื่อนบ้านใดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวว่าเอางวดประจำวันที่
959แล้วก็ 45
1 ธันวาคมนี้นะครับ
เอาที่เลขเล่าตัวบักใหญ่นึงอ่ะ
ฮะ
ใส่
ตัวซ้ำฝ่ามืออยู่หัน
ตัวใด
ใส่
ลาวอยู่หันละ
บ่เห็นดอก
ลาวตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่นึงอ่ะ
สามฝ่ามือเลยบ่
มาไกลๆเบิ้ง
แมน
ยายจะมาไกลๆเบิ้ง
โอ้ยเนาะ
ตัวใดเนาะยายสวยเห็นเลขตัวบักใหญ่
อันนี้ซื้อเลขเล่าได้นี่
ฮะ
ใส่เหล็กลาว
เบิ่งเด้อ
ยายสวยยายสวยเอา
ครับยายสวยบอกว่าให้ซื้อเหล็กลาว
นี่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 เห็นบ่
จากแล้วข่อยแน่บ่เห็นเนาะ
นี่วันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสามตัวนี้เป็นสี่
หืม
อืม
ลาว
134เล่า
ลาว
ลาว
134 เล่า
ลาว
ลาวไปจัดเลย
นี่เลขสี่ตัวบักไงหนึ่งนี่นี่นี่เจ้าบ่เห็นจะบ่เลขสี่นี่นี่นี่
ยายสวยบอกครับ
อืม
134
เออแม่น 134เฮี้ยงกัน
134
134ไปต่างประเทศตามลาวด้วยครับพี่น้องครับ
อยู่นี่ลาวเด้อลาวเด้อ
เล่าเด้อตามเล่า 134
โอ้
สี่เลย
พี่น้อง
ยตัวบักไงหนึ่งซ้ำผีกันแนมบ่เห็นแต่เนาะโอ้ย
ถือให้เรา ถือให้ที่เหล็กเล่า
คุณน่ะ
เหล็กลาวถึงเลย
เอามันตัวใหญ่หมด
มันต้นใหญ่แห้งบ่
เพิ่นเว้ามา
134 นะครับ
134
คนลุก
ท่านผู้ชม
ลาว
เบิ่งน่ะ
ลาว
ขนลุกเลยครับลาวลาว
ตามลาวครับพี่น้องครับ 134
ตัว
134
เด้
บักไงหนึ่ง
เป็นว่า
อพี่น้องเด้อ 134
ขนาดไปนั่งอยู่คนมาหอดปุ๊บ
134 ลาว
สองทุ่มนี่
ก็เห็นเลยแล้ว
ฟังเด้อค่ะฟัง
สองทุ่ม
ก็บ่ทันปาก
134เนาะค่ะ
อืม
134ลาว
โอ
เอาเขียนไหม้
ยเนาะ
เห็นชัดเจนเลยครับ
เฮียงแถวทึ่งไปจังซี่นะ
โอ
ตามลาวเลยครับพี่น้อง้เด้อตามลาว134ครับพี่น้องครับ
นี่
134
มัน
634
134 เด้ออ่ะผู้ใด
เฮี้ยงกันเลยนี่
ชมอยู่
เห็นตัวใด
ซีซา
กาฬสินธุ์
เนาะนี่เนาะ
ดีอยู่
เนาะจ้าชมอยู่
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ
ท่านผู้ชมลองสังเกตดูด้วย
เกาหลีโอ้จ้าขอบคุณครับผม
คั
น้องเกาหลีขอบคุณ
นผู้ใดว่าเห็น
เห็นบ่ค่ะเห็น
เลย
น่ะสิชี้ให้เบิ่ง
บ่ค่ะ
อ่า
ครับเอาสี่เบิ่งอีก
นี่นี่เลขสี่ก็ชัดเจนเห็นบ่นี่
สวยจริง
ครับ
นี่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 เลขสี่อยู่จุดนี่
ครับ
นี่เลขหนึ่งอยู่ในจุดนี่แม่นบ่ล่ะนี่เลข
เออแมนครับ
อืม
สามอยู่จุดนี่เลขสี่มาอยู่จุดนี่
ครับ ครับ
มันเฮี้ยงกันลงมั่งสิ
โอ
ครับครับ
เดี๋ยวยายอย่าตอบไป
้
ชี้ไหมชี้ไหม
ยังอีก
โอ้
สี่ผมไม่นะผมเอ้าได้เหรอแน่บ่เห็นไฟ
นั่นเลขชัดปานนี้ว่าบ่เห็นอีก
เอาเลยผมตกเลย
ชัดชัด
สี่ผม
เอ้ย
เห็นบ่เนาะ FC ผู้ใดเห็น
กระบะเชงเลย
จะบะเชงเลย
แน่ค่ะ
ครับ
134
ดูน่ะเจะเบิ่งนั่นเห็นบ่
แต่แม่ส้มเล่าอย่างนี้
ไหนเห็นบอบาชี่
โอ้ยสัตว์
134 ตรงนี้
ไม่ผมเห็นเป็น35หรืออะไร
อีหลี
ใจ
นี่ดิดำๆนะ
เห็นดำดำ
มันมือบนนิ่งเลยต้องว่าง
เอาว่างว่างเอาเบิ่งนิ่งๆก็ได้ซูมให้สนะ
เลขสามมันจะอยู่ใต้ดำๆนั่นเด้อ